แฟนแมนยูอยากได้มากตอบแล้วโอกาสรับงานใหม่ หลังอำลาลิเวอร์พูลจบฤดูกาลนี้ ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงโอกาสรับงานใหม่ในอนาคตหลังจากลิเวอร์พูลแถลงข่าวช็อกแฟนบอลทั่วโลกผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรว่าเขาจะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ แม้ยังเหลือสัญญากับหงส์แดงอีก สอง ปีครึ่ง ก็ตามทั้งนี้เพเตอร์คาวีสองผู้ช่วยโค้ชคู่ใจของ รวมถึงวิตอร์มาตาสโค้ชฝ่ายพัฒนาเพื่อความเป็นเลิศของสโมสรก็จะอำลาลิเวอร์พูลพร้อมกันหลังจบฤดูกาลนี้ด้วย โดยกุนซือวัย ห้าสิบหก ปีให้เหตุผลว่ารู้สึกหมดพลังในการทำหน้าที่นี้หลังอยู่ในตำแหน่งมานาน แปด ปีครึ่ง อย่างไรก็ตามหลังการประกาศอำลาลิเวอร์พูลในช่วงเย็นวันนี้ทำให้แฟนบอลหลายสโมสรต่างก็ออกมาแสดงตัวว่าอยากได้ไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี อาร์เซนอล หรืออีกหลายทีม เนื่องจากเห็นผลงานและความสำเร็จที่เคยทำไว้กับหงส์แดง คล็อปป์เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า ก่อนสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับสโมสรในยุคปัจจุบัน โดยพาทีมคว้าถ้วยแชมป์ได้ เจ็ด ใบตลอดการทำงาน แปด ปีครึ่งประกอบด้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หนึ่ง สมัย ซึ่งเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยแรกในรอบ สามสิบ ปีด้วย นอกจากนี้คล็อปป์ยังพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ แชมป์สโมสรโลก เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ ลีกคัพ และคอมมูนิตี้ชิลด์อย่างละหนึ่งสมัยขณะที่ฤดูกาลนี้ก็ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ครบทั้ง สี่ รายการด้วยทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ และยูโรปาลีกด้านคล็อปป์เผยถึงโอกาสรับงานใหม่หลังอำลาลิเวอร์พูลว่าหากคุณถามผมว่า คุณจะทำงานเป็นผู้จัดการอีกครั้ง หรือไม่ผมจะตอบว่าไม่ในตอนนี้ แต่ผมยังไม่รู้แน่ชัดว่ามันจะรู้สึกอย่างไร เพราะผมไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนั้น สิ่งที่ผมรู้แน่นอน ผมจะไม่มีวันคุมทีมอื่นในอังกฤษนอกจากลิเวอร์พูล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้ความรักที่ผมมีต่อสโมสรแห่งนี้ การเคารพต่อผู้คนที่นี่มีมากมายยิ่งนัก ผมทำไม่ได้ ผมไม่สามารถคิดถึงเรื่องนั้นได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว ไม่มีทางเลย